สวัสดีเจ้า กินข้าวไข่ดาวกันเร็ว อู้ย ข้าวไข่ดาวจ้ะ เพิ่งทอดเสร็จ สว่างจัดจ้าน อู้ มากินข้าวไข่ดาวกันเลยจ้า กินฟองไหนดี ฟองนี้ก่อน อื้อหือ แม็กกี้หยดเหมือนฝนหยดเลยนะ เนี่ย ฉ่ำ ฉ่ำมาก มันต้องหยดหยดพุ่งพุ่งแบบนี้ ย้ำไปอีก เออ ฉ่ำฉ่ำ I love it. I love it. I love it. I love. อร่อย เลิศ <laughs> เลิศ มะละกอค่ะ รอบหน้าตำมะละกอกินนะคะ เมื่อเช้าเพิ่งเด็ดไปขายค่ะลูกนี้ เดลิเชียส กินข้าวไข่ดาวให้เหมือนกินขนมหวานนะคะ เติมข้าวไปก่อนค่ะ เวอร์ ข้าวไข่ดาว <laughs> อีดอก เมื่อกี้มาฉ่ำที่ข้าวนั่นเนี่ย ไข่ดาวก็ทอดให้มันเป็นหลายระดับ เอาระดับที่มัน นี่ อย่างนี้ค่ะ ให้ไข่แดงมันเป็นยางมะตูมแบบนี้ ยางมะตอยแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังกรอบ ไฟแรงๆ ไม่ต้องพลิกค่ะ อุ้ย เวอร์ เวอร์มาก ลมพัดก็เย็นสบายไปเลย เวอร์มาก ข้าวไข่ดาวค่ะ ไม่ควรกิน ไม่ควรพูดตอนที่เราเคี้ยวข้าวนะคะ ไม่ควรพูดนะคะทุกคน แต่ดิฉันจะพูดค่ะ ดิฉันมันถูกจริตของฉันแบบนี้ ดิฉันตื่นแล้วนะ อย่าพูดตอนกินข้าวนะคะ โอ้ย ทอดมาสามฟองนะครับ ดิฉันขออนุญาตอิ่มนะคะ เดี๋ยวหลังไมค์ดิฉันไปกินให้หมดเองค่ะ ตอนนี้อิ่ม ปิดฝาค่ะ ถูกจริตเสือเหลือเกิน กินแล้วให้มันฉ่ำๆไง ขออนุญาตอิ่มก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ